สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ อยู่ดีมีแห้งครับพี่น้อง วันนี้ครับมื้อนี้มาพูดถึงเรื่อง มะเขือใบเหลือง ขอบใบเป็นสนิมใบไหม้ นะครับ มาหาสาเหตุวิธีกำจัด ซึ่งผม ใช้และก็ทำแล้วได้ผล มาแชร์ต่อนะครับสำหรับ พี่น้องที่สอบถามกันเข้ามานะครับ สาเหตุหลักๆมาจากพวกแมลงปากดูดต่างๆนะครับ พวกเพลี้ยไฟไรขาวหวีขาว พี่น้องสังเกตใต้ใบนะครับ ก็จะเห็น ด้วยตาเปล่านะครับ วิธีกำจัดในเบื้องต้น ให้พี่น้อง เด็ดใบที่ มีพวก ไรขาวไรแดงหวีขาวอาศัยอยู่ใต้ใบนะครับ ให้เด็ดทิ้งไปเลยนะครับพี่น้อง เด็ดออกไปไกลๆนะครับพี่น้องซูมดูใกล้ๆจะเห็นนะครับ ดูด้วยตาเปล่า ซึ่งมันอยู่ใต้ใบนะครับถ้าเราพ่นสาร ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีสาร น้ำหมักเอง ถ้าเราพ่นไม่ถึง ไม่ถูกใต้ใบ ไอ้พวก แมลงพวกนี้ เขาจะไม่ตายนะครับเขาก็จะยังอยู่แล้วก็ยังดูดกิน น้ำเลี้ยงของใบมะเขือเราทำให้ ใบมะเขือ เหลืองขอบใบเหลือง ใบไหม้ แล้วลามลุกลามไปทั้งใบนะครับ ทั้งใบจากนั้น ทั้งต้น ถ้าเรารักษาไม่ได้ ในเบื้องต้นเนี่ยให้เราเด็ด ใบ ถ้ามันหนาแน่นนะครับ จะมีแมงหวี่ขาวจะมีหรือไม่มีอะไรขาวก็ตามให้เราเด็ดออก ให้ใบมันโล่งนะครับ ให้ข้างล่างมันโล่ง ไม่ให้เป็นที่พึ่งพาของ พวกหวี่ขาวพวกแมลงพวกเพลี้ยต่างๆได้ เด็ดแล้วให้พี่น้อง นำไปเผาทิ้งหรือไปทิ้งไกลๆแปลงปลูกของเรานะครับ อย่าทิ้งไว้แถวนี้นะครับ ไปทิ้งไกลๆเลย วิธีนี้คือวิธี กำจัดในเบื้องต้น และได้ผล หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับวิธีนี้ สำหรับท่านที่ไม่อยากใช้สารเคมีฉีดพ่น สำหรับท่านที่ ถามหาสารเคมีท่านที่ปลูกเยอะ ปลูก เป็นไร่สี่ห้าไร่สามสี่ไร่ เด็ดใบไม่ไหว นะครับ ขอสารเคมี สารเคมีที่ใช้แล้วได้ผล ตัวยาที่ขายตาม ร้านเคมีภัณฑ์เกษตรทั่วไปมันก็มีเยอะหลากหลายยี่ห้อนะครับ ชื่อสามัญก็ มีเยอะ แต่ที่ใช้แล้วได้ผล พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่าน ใช้ ผมเองก็ใช้ในสวนมันก็ได้ผลนะครับ วันนี้จะมาแชร์ บอกพี่น้อง ให้ได้ใช้ด้วยกันนะครับสำหรับท่านที่ปลูกเยอะๆนะครับ ผมไม่ได้มา ชักชวนหรือว่าแนะนำให้พี่น้องใช้สารเคมีแต่ว่า ท่านที่ปลูกเยอะๆ ปลูก สี่ห้า ไร่เป็นสิบไร่จริงๆเนี่ย มันจะมานั่งเด็ดใบ ทิ้งก็คงไม่ไหวหรือ ทำน้ำหมักเอง มันก็คงจะคุมยากนะครับเพราะฉะนั้น เราคงปฏิเสธสารจำพวกเคมีไม่ได้นะครับ สารที่ผมใช้อยู่คือตัวนี้ครับ นี่ครับ แท็บบี้พลัสคาแท็บชื่อสามัญนะครับ ชื่อสามัญคือคาแท็บโดรคลอไรด์ ส่วนชื่อ การค้ามันก็มีมาก มากมายหลายยี่ห้อนะครับมีหลายเออนะครับ คาแท็บ เรียกกันสั้นๆนะครับพี่น้อง ซึ่ง ผมจะใช้ มาละลายน้ำนะครับซึ่งมันจะเป็นเม็ดทราย นะครับคล้ายๆกันกับ เอ่อ ทรายเบสที่เขาป้องกันยุงนะครับ เราก็มาเอาสองช้อนหรือว่าช้อนครึ่งนะครับ ช้อนโต๊ะ มาละลายน้ำเอาเฉพาะน้ำแล้วไปผสมกับ น้ำอีกยี่สิบลิตร อันนี้ใช้ฉีดพ่นนะครับ ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือโรยที่โคนต้นนะครับ โรยที่โคนต้นคาแท็บ โรยที่โคนต้นต้นละหนึ่งช้อนนะครับ พืชก็จะดูดซึม สารคาเทป ขึ้นไปในต้นส่งไปยังใบนะครับแล้วไปกำจัดพวกเพลี้ยพวกแมลงต่างๆได้ในตัวนะครับ ซึ่งทำได้สองวิธีกำจัดพวกมดพวกปลวก อันนี้โรยในดินนะครับ ฉีดพ่นทางใบก็ พวกเพลี้ยพวกหนอนดื้อยาต่างๆรวมไปถึงพวกราทุกชนิดราต่างๆราน้ำค้าง นะครับ ใช้ได้ดีสำหรับ คาแท็บ นอกจากนี้ก็ยังมีอีก พวกเซฟวินสตาร์เกอร์จีนะครับ อันนี้ก็ ใช้ได้ ดีเช่นกันนะครับ สำหรับ วันนี้ครับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ